กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ที่ชื่อว่า ไฟฉายจากขวดน้ำ โดยจะมีอุปกรณ์ วิธีการประดิษฐ์ และกลไกการทำงานดังต่อไปนี้ค่ะ
ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะเจาะฝาขวดก่อนให้เป็นรูสำหรับใส่หลอดไฟนะคะ ต่อมานะคะก็จะเอาเทปฟอยล์นะคะ ติดข้างในของขวดค่ะ ตัวขวดที่เราตัดเอาไว้ นี่นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะเราก็จะมาติดรางถ่านไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาติดตัวสวิตช์นะคะ ไว้ทางด้านล่างของรางถ่านค่ะ เมื่อทำเสร็จนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะเอาสายสีแดงนะคะ เชื่อมต่อกับตูดของหลอดไฟนะคะ ที่เป็นขั้วบวกตรงนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาสายสีแดงที่เป็นขั้วบวกต่อกับตูดของหลอดไฟนะคะ ที่เป็นขั้วบวกเหมือนกัน และนำสายสีดำนะคะ ที่เป็นขั้วลบต่อกับด้านข้างของหลอดไฟค่ะ เมื่อใส่ถ่านครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใช้ได้ไหม นี่นะคะใช้ได้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้
วัสดุอุปกรณ์ ขวดน้ำ รางถ่านขนาด 4 ก้อน หลอดไฟ 6 โวลต์ สวิตช์เปิดปิดไฟ เทปฟอยล์
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูเรื่องกลไกการทำงานของไฟฉายจากขวดน้ำกันนะคะ ไฟฉายนะคะทำให้เกิดแสงได้โดยการเชื่อมต่อขั้วบวกและขั้วลบของถ่านไฟฉายเข้ากับหลอดไฟนะคะ กระแสไฟฟ้าที่ออกจากขั้วบวกเข้าสู่หลอดไฟและไหลออกเข้าสู่ขั้วลบทำให้ครบวงจรนะคะ เมื่อเราเปิดสวิตช์แผ่นฟอยล์นะคะ ที่เรารองในขวดน้ำก็จะสะท้อนกับสีของหลอดไฟทำให้เกิดแสงสว่างได้นั่นเองค่ะ ค่ะ และกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอวิธีการทำและกลไกการทำงานของไฟฉายจากขวดน้ำไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ